เฮ้ยใครมา
อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ
ขออนุญาต เปิดประตูก่อนนะครับ
ไอ้นี่ไลฟ์สดเลยไม่ได้อะไรเลยแป๊บหนึ่ง
เปิดเข้ามาได้เลยครับพี่เปิดเข้ามาเลยครับ โอ้โหโคตรสดโคตรดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าพี่เบ
พี่แม่สวัสดีพี่
พี่เบเดี๋ยวก่อน
โอ้โห โอ้
เดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรเนี่ยมายังไง
โอ้ผมไลฟ์สดอยู่เนี่ยพี่เอ้าเข้าหน่อยเข้าหน่อยพี่เมย์
เดี๋ยวนั่งก่อน
มา
เดี๋ยว
โอ้เจ๋งว่าอีกตัวนึง
พี่เมย์ มายังไงเนี่ยเดี๋ยวนี่มาสแปร์ฮัลโหล
เปิดยังเปิดยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเสียงพี่เมย์
ขออนุญาตเปิดแมสนะครับ
เปิดแมสนะครับเปิดเลยครับ
เอาเลยครับเปิดเลยครับผม
เมื่อกี้ชมไลฟ์สดอยู่
อ๋อฮะ
ผมก็เป็นแฟนคลับ PIDKAPOM เหมือนกัน
นี่อะไรวะพี่ นี่อะไรของพี่
มีคนบ่นว่าหิว
เดี๋ยวก่อนผมแนะนำก่อนพี่เมย์เนี่ยคือ
เออ
เป็นมือกลองที่เก่งมากเลยแล้วก็พี่เมย์ตีอัดให้ Bodyslam ในอัลบั้มแรกด้วย หนึ่งเพลง
หนึ่งเพลงโอ้โห
เพลงอะไรครับ
Away ครับ
เอาเวโอ
Away เป็นเพล้งสากลเพลงเดียวของ Bodyslam แล้วก็คนนี้เป็นคนตี
ใช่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 
คนนี้เป็นคนตีอัดกลองเพลง Away แล้วนี่
จริงๆ3เพลง
สามเพลง
เพลงอะไรบ้างครับพี่เมย์
แต่ว่าไม่ทันช่วงนั้นผมไปทัวร์คอนเสิร์ต
นี่เป็นไงล่ะไง
เลยเหลือแค่เพลงเดียว
ครับโอ้โห
จริงๆมีโจทย์ให้ตีสามเพลงใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห
พี่ออฟเขาเป็นคนบอกพี่เมย์
พี่เมย์เอาไม้ใกล้ปากนี่นะ
ได้ครับได้ครับ
Exclusive Exclusive มากพี่
แล้วนี่อะไรเอาอะไรมาเนี่ย
แล้วนี่อะไรเต็มไปหมดเลยพี่เห็นว่า
ผมกำลังไลฟ์กันอยู่แล้วพี่เมย์อะไร
อันนี้
ผมบ่นไม่ใช่เนี่ย
เป็นสิ่งที่ Bodyslam ชอบมากเวลาไป
เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่า
อะไรพี่
ขอบคุณมากขอบคุณไว้ก่อนเลยคือทุกครั้งที่
ผมไม่รู้
Bodyslam ซ้อ
อ่าฮะ
มในระยะยาวซ้อมคอนเสิร์ตใหญ่
อ่า
พี่เมย์เนี่ยนอกจากเป็นมือกลองแล้วเนี่ยพี่เมย์กับภรรยาเขาเนี่ยยังเปิดร้านอาหารแล้วก็เป็นร้านอาหารที่อร่อยมากแล้วก็เป็นร้านที่ Bodyslam อ่ะสั่งให้เอาอาหารเย็นมาส่งเกือบทุกวันที่
นะฮะ
Bodyslam ซ้อม
อันนี้ก็ถูก
แล้วมันจะมีเมนูโปรดผมอย่างหนึ่ง
อะไรครับพี่
กุ๊ด
ก้อย
มันคือ
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
โอ้
นี่
โหเฮ้ยทำไมต้องดิ้นขนาดนั้นพี่บ้าเปล่า
คือ เฮ้ย ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตผมไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวหลอดที่ไหนอร่อยเท่าก๋วยเตี๋ยวหลอด
อือฮึ รับช่วยรับช่วย
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
พี่
รับช่วยรับ
มากครับ
เมย์
ช่วยรับช่วยรับดีกว่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เลย
ครับ โอ้โห
จริงๆเฮ้ยป้อมเอา iPad ออกไป
โอเคโอเคโอเค
ผมแกะเดี๋ยวแกะเลยดีกว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
แกะเลย ยัง
อ๋อยังไม่เอายังไม่แกะอีก
นี่
ผมแกะเลยนะ
แกะเลยครับ
แกะเลย
ผมแกะเลยนะ
เดี๋ยวนะพี่ทีละอย่าง
ขอชุดหนึ่งก่อน
อันนี้ก็ถือว่าเข้าข่ายถูกระเบียบอีปิ๊ดป่ะ
ได้
มันยิ่งกว่าถูกระเบียบอีก
เหรอ
มันยิ่งกว่าถูกระเบียบอีก
โอ้โหนี่คือ
คือก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ย
กาก
มันต้องฉ่ำด้วยน้ำซอส และไฮไลท์ที่สำคัญของก๋วยเตี๋ยวหลอดคืออะไร
เดี๋ยวผมเอาของผมก่อนนะ
มึงเดา
ไอ้ก็ อาร์มซอสมีแล้วใช่ไหมก็คือไอ้แป้งที่พันๆป่ะหรือเปล่าไม่ใช่เหรอ
อันนั้นก็คือความอร่อยแต่ไฮไลท์ของผมนะ
ข้างใน ถั่ว
กากหมู
จับอยู่เนี่ย
กระเทียมเจียว
ทำไมอ่ะมันต้องยังไงพี่ มันต้องโอเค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 
แกะสิมึงก็แกะสิ
กากหมูกระเทียมเจียวแล้วก๋วยเตี๋ยว
ในระหว่างแกะเนี่ยพี่นึกช่วยแกะก็ได้ครับ
เอ๊ะ
ครับ
ครับ
อ่าฮะ
ป้อมเข้ามาไม่ทันก๋วยเตี๋ยวหลอดพี่เหรอ
ไม่ทันพี่ผมเข้ามา
มึงไม่ทันเหรอ
ผมเข้ามาหาเป็น technician พี่ปิ๊ดเนี่ยตอนอัลบั้มดัมมาชาติละเรือเล็กคนออกจากฝั่งละ
อันนี้ชุดหนึ่งนอกนั้นเอาเปล่า
อ๋อเอ้าแล้วเวลาซ้อม
อ๋อ
เข้ามาก่อนครับ
ที่ตึก
ซ้อมที่ตึกแกรมมี่ก็ไม่รู้จะได้กินทันหรือไม่ทันพี่บางทีก็ไม่ได้กินว่าพี่ปิ๊ดให้มวยให้เช็ดเบสอยู่ไง
อ๋อ
<laughs> จึงยังอยู่นะ
พอวงเริ่มซ้อมปุ๊บ
ก็ไม่ได้กิน
พี่โอมมาโทรมาหาพี่ก่อนเลย
อ๋อเหรอครับ
ใช่ว่า
เฮ้ย
อย่าลืมจ่ายค่าแชร์นะมึงนะ
ถูกต้อง
ถูกต้องด้วย <laughs> โอ้พี่แม่หน้าตาน่าทานมากพี่น่ากินมาก
นี่
นี่
เดี๋ยวตอนนี้เราจัดเซตก่อนนะครับเดี๋ยวกดกล้องลงให้หรือว่าเรากดลงเลยครับพี่นึก
เอาสดๆเลยนะพี่นึก
กดลงเลยไหม
สุดๆเลยนะ นี่ผมยื่นไปเนี่ยมันจะเห็นมั้งวะเนี่ย กล้อง
เดี๋ยว
ดูดิ
กดพี่นึกลองกดกล้องลงหน่อยครับนิดนึงครับ
อ่า
เฮ้ยผมไม่
อ่า
น่าเชื่อครับว่าการไลฟ์วันนี้เราจะได้กิน ออก
ออกอากาศเขาเรียกกินออกอากาศกันเลย
ไลฟ์ด้วย
พี่ปิ๊ดผมถามเลยพี่ปิ๊ดหน่อย
ว่าครับ
ครับ
คือ ผมเห็น ในจอละผมอ้วนใช่ไหม
ครับ
ผมพูด
หรือว่ากล้องมันทำให้ผมอ้วนวะ
อ๋อ
เพราะว่าคนเราเวลาออกกล้องมันจะเพิ่มนิดนึงพี่มันขยายจริงๆพี่ผอมโอ้
ตกใจเนี่ย อ๋อ จริงๆเอ้า
จริงพี่ผอมพี่
ยพี่ผอมอยู่แล้วโถ
โอ้ยมีความสุข
ไม่ได้
โอ้โหโคตรมันเลยว่ะ
พี่เมย์ในระหว่างที่ผมแกะ เทก๋วยเตี๋ยวหลอดพี่เมย์บอกเลยว่าพี่เมย์เปิดร้านอะไรยังไงที่ไหน
โอเค
ถือให้ฝากร้านไปเลยพี่
บอกเลยผมจะราดน้ำแล้ว
โหแม่งเป็น EP
โอเค
ครับ
แรกที่มันมากว่ะ
ตอนนี้ร้านผมอยู่ที่ ปรีดี 46 นะครับผม
อ่าฮะอ่าฮะ
อยู่ในคอร์ดเทนนิสชื่อว่า KS Sport Club
KS Sport Club นะครับ
ใช่ครับผม แล้วก็มีอาหารตามสั่งมีอาหาร ญี่ปุ่น
โอ้โห
มีอาหารมีสเต็ก ตามสั่งนี่จะ รุ่นใหญ่หน่อย
นี่ตามสั่งรุ่นใหญ่พี่
กุ้ง ข้าวผัดกุ้งนี่กุ้งตัวโอ้โห
โอ้โหอย่างนี้เลยคือ
อย่างนี้
<laughs> เจ้า
นี่ไอ้นี่ไฮไลท์ที่ผมบอกนี่
นี่ครับ
กระเจียวเทียมนี่
กระเทียมเจียว
เฮ้ย
อ๋อกระเทียมเจียว
กากหมูเจียว
นี่ กากหมู
นี่ครับ
กากหมู
มันมีทั้งกากหมูและกระเทียมแล้วโรย
นี่ นี่คือเซตปกติคือเป็นอย่างนี้เลยเหรอพี่
ใช่นี่คือต่อหนึ่งคนนี่คือต่อหนึ่งคน
โคตรอิ่มอ่ะ
คือมึงกินอ่ะมึงซ้อมจนจบคอนเสิร์ตอ่ะก็ได้อ่ะ
โอ้โหขอใกล้กล้องนิดนึงนะพี่
มึงกูปล่อยแล้วนะอย่านะ
นึก ดูดิ
อ๋อ
โอ้โห
สุดยอดอ่ะ
แอนนี่ชอบขโมยกากหมูเท2ถุงนะ
เออไอพวก
ใครใครใคร
ขอโทษใช้คำว่าไอพวก
ใคร
technician อ่ะเผลอไม่ได้
อ๋อ กากหมูไปหมด
กากหมูแม่งหายแบบมีวันหนึ่งผมจำได้เลยผมไปช้า
ผม
แม่งเหลือแต่เส้น
อ๋อเหรอ
เหลือแต่เส้นกับไอ้น้ำซีอิ๊ว
ไม่เหลืออะไรแล้วอ๋อไม่เหลืออะไรแล้วกากหมูไม่เหลือ
กากหมูกับไอหมูสับเนี่ยแล้วดูหมูสับดิ
โอ้โหโคตรอิ่มอ่ะ
คือหายอ่ะแล้วเหลือแต่เส้นอ่ะ
โอ้โห
เออ
แสดงว่า
คือมันขายดีมากขายดีคือแบบ
ขายดีมากๆนี่ตัวเด็ดเลยตัวนี้ตัวเด็ด
ขอช้อนที่เป็นเหล็กได้ไหมครับ
ช้อนพี่ นี่พี่จะกินออกอากาศจริงๆเหรอโอ้โห
กูไม่สนแล้วกูจะกิน
สุดยอดแสดงว่าหิวจริง ทุกคนครับ
คือ
ครับ
แหมผมก็
พี่เมย์เล่าต่อแล้วไงคอร์ดเทนนิสอะไรไง
ขอเทนนิสเออว่ะลืม
อ๋อ อยู่ในคอร์ดเทนนิสครับผมร้านอยู่ในคอร์ดเทนนิส
อืม อ่าฮะ
นะฮะแล้วก็ ถ้าเกิดจะโทรสั่งก๋วยเตี๋ยวหลอดต้องโทรสั่งนะครับเพราะว่า
ครับ ยังไงพี่ไม่ต้องโทรสั่งด้วยหรือว่าไง
โทรต้องโทร
โทรสั่งต้องโทรสั่ง
ต้องโทรสั่ง
ต้องโทรสั่งครับผม
อ๋อ โอเค
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่โทรสั่งจะห
ไม่ทัน
หมด
มดไม่ทันครับ
เบอร์อะไรพี่เมย์บอกเบอร์อีกทีพี่เดี๋ยวผมขึ้นให้ตามหลัง
อืม
086
ครับ
086
734
734
2316
2316
ครับผม แล้วก็ 082
082
516
516
0851
0851แล้วมึงก็กินอยู่คนเดียวเลย
ครับ
<laughs> ไม่ช่วยแล้ว
เอาภาษาจีนไหม
เอาครับเอา
ไม่ต้องพี่
อ๋อ
ภาษาจีนครับผม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องฮะ
ฉิงสอสอ
เอาพูดไปสิ
โอ้โห แล้วก็กินซะโอ้โหกลิ่นหอมมาก
สั่งได้นะครับผม
สั่งได้เลยสั่งได้เลยนะครับ
การันตีความอร่อยจริงๆ
เอาอย่างนี้ไหมพี่ปิ๊ด
เอาเลย
ในไลฟ์ของเราทุกครั้งเนี่ย เราจะมีช่วงนี้ด้วย
ก็ดีนะ
ไหนๆก็เป็นไลฟ์แรกใช่ไหมเราก็เริ่มแบบระเบียบนี้เลยพูดคุยปั๊บปั๊บโทรปั๊บปั๊บ
เฮ้ยโอ้โหใช่
ก็กินต่อเลย
ไหนๆผมจะยัดคำว่าถูกระเบียบอีปิ๊ดแล้วก็ผมถนัดพาชิมร้านอะไรแบบนี้แล้ว
อาหารตามสั่งอะไรอย่างนี้
ในวาระหน้าที่เราไลฟ์กันอะ
ครับ
ช่วงท้ายของไลฟ์ใครมีอะไรที่อยากจะมาให้เราชิมหรือรีวิว
อ๋อฮะ
เดี๋ยวโทรนัดกันเลยเดี๋ยวส่งอะไรนะ DM นะ Direct
DM Direct Message
Message นะ
โอ้โหคุณไม่ธรรมดา
มาให้ป้อมแล้วเดี๋ยวคุยกันใครอยากให้ผมรีวิวหรืออยากส่งอะไรมาให้ผมกิน
น่าสนใจ
น่าสนใจนะ
โอ้โหน่าสนใจครับ
ตอนนี้ผมไม่สนใจอะไรแล้ว
โอ้ พี่ปิ๊ดกินอีก
แต่มันม
มีอะไรครับ
แล้ว
ีอีกหนึ่งอย่าง
ครับ
อะไรครับพี่เมย์
ที่บอดี้สั่งบ่อยเหมือนกัน
บอดี้ชอบสั่ง
ใช่ครับผม
อะไรครับพี่
กะหรี่
ให้
<laughs> พี่เมย์ดีดีดีพี่
พี่เมย์อย่าพูดอย่างนั้นดิพี่
โทษครับ
ออกอากาศอยู่นะพี่
โทษ
มันคือ
กะหรี่พับกะหรี่
อ๋อ
กะหรี่
พับ
กะหรี่พับ
ปั๊บครับ
อร่อยอันนี้ก็
เฮ้ยอร่อยจริง
เด็ดเด็ด
อร่อยจริง
เอาว่าของที่พี่เมย์ทำมาให้ Bodyslam และทีมงานกินทุกมื้ออ่ะ คือหมดไม่เคยเหลือเพราะว่าหกตั้งแต่ยังไม่เข้าลิฟต์เลย
อืม <laughs> ไอ้ทิศไม่ใช่ได้มันเดินสะดุด
เพราะว่าคือกินกันหมดแล้วแถมแอบเอากลับบ้านด้วยโดยเฉพาะพี่ชัด
ใครครับพี่ชัดอ๋อ
แล้วก็ technician คือแบบเหน็บแบบพอไม่มีใครเห็นก็เหน็บเอากลับบ้าน
นะฮะ พี่ชัดเทคเอาท์นี่เองโอเค
คือไม่เคยเหลือ
โอเค
นะครับ
ครับ
พี่เมย์ขอบคุณมากเฮ้ยผมไม่นึกว่าผมจะ
ขอบคุณมากๆเลยพี่หอม
ไม่เป็นไรวันนี้ผ่าน
ได้กิน
หอมจริง
มาเห็นดูไลฟ์อยู่ไง
ดูไลฟ์อยู่ป้อมกำลังบ่นหิวเลยพี่
ใช่พี่ก็เอาวะ
โอ้
มา
ขอบพระคุณมากๆครับขอบคุณครับมากครับโอ้โหเยี่ยมเลยพี่
ครับผม
เดี๋ยว
แล้วพี่จะไม่ทำรายการแล้วใช่ไหมพี่ จะไม่ทำรายการแล้วพูดสิ
เดี๋ยวเราส่งกัน
<laughs> โอ้โห
เดี๋ยวเราขึ้นร้านขึ้นเบอร์
เละ
ขึ้นรายละเอียดให้ทีนึงใน
ครับผมเดี๋ยวจะขึ้นร้านขึ้นเบอร์อยู่ในคอมเมนต์หรือว่าอยู่ใน โพสต์นะครับผม
ครับให้อีกทีนึงแต่ตอนนี้อร่อยมากผมแนะนำเลยผมไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวหลอดที่อร่อย
ให้พี่เมย์อีกทีนึงนะครับ ขนาดนี้
ที่สุด นี่คืออร่อยที่สุดในชีวิตที่ผมเคยกินแล้วก๋วยเตี๋ยวหลอด
สุดยอด
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ อร่อยมากจริงครับ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ
ทำไมครับพี่
ผมเคยจะทำรายการ YouTube กับพี่เมย์
อ้าวก่อนที่จะไอ้นี้ก็คือมีอยู่แล้ว
มึงรู้ไหมป้อม
ไม่ได้ฝุ่น
ถ้าวันนั้นน่ะ
อ่ะฮะ เขารับสาย
ไม่ใช่ถ้าวันนั้นน่ะ มันลงตัวนะวันนี้ไม่มีมึงกับกูหรอก
อ๋อเป็นปิ๊กกับเมย์
เป็นปิ๊ดพี่เมย์แล้วก็พี่โอม
เขา โอ
ทำมัน3 คน
้เฮ้ย สามคนชิมสามคนกินสามแบบตัวเซียนเลยนี่หว่าเนี่ยโอ้โห
ตัวเหี้ย
พี่เป็นคนที่กินได้ทุกอย่างไง
ครับ
นกหนูงูเห่า
นกหนูงูเห่ากินหมด
พี่จะเป็นสายแบบ กินของแปลกอาหารป่า
อาหาร
อย่างพี่โอมนี่เขาไม่ถนัดเรื่องของแปลก
สายหวานสายขนมอะไรเงี้ย
สายหวานสายขนม
พอดีตอนนั้นมันก็มือใหม่มากแล้วก็พอเราเริ่มทำแล้วมันอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวอะไรเงี้ยก็เลยแบบแยกย้ายแล้ว
ครับ
Bodyslam ก็มีงานเยอะพอดี
อ่าฮะ
ต้องขอบคุณพี่เมย์นะที่พี่เมย์แยกออกไปไม่งั้นก็ไม่มีปิ๊ก
ขอบคุณครับพี่
อัน
งั้นก็
นี้คืออะไรครับ
ขอกราบขอบคุณครับผมโอ้สุดยอดเลยครับตอนนี้
นี่แหละนี่คือความลับอีกหนึ่งความลับระหว่างพี่เมย์
ครับผม
กับพวกผมที่ไม่มีใครรู้
ไอ้ไม่มีสมาธิทำรายการแล้วพี่กินอย่างเงี้ยโอ้โห
ไป งั้นได้เวลาละ
มีว่าเชื่อว่าอร่อยหอมทะลุจอกันเลยทีเดียวขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ
ผมว่าพี่นึกกับป้อมก็ต้องการกินละ วันนี้สมควรแก่เวลาแล้วเพราะผมจะกินละผมไม่สนใจอย่างอื่นละ
อ้าวเป็นอย่างนั้นซะงับครับโอ้
ผมเห็นแล้วผมก็อยากกินเหมือนกัน
ผู้เล่นครับผมว่าประมาณนี้แหละไลฟ์ปิดกับป้อมแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาคุยกันต่อ
เนาะ เดี๋ยวข้างหน้าเราก็จะโทรคุยกันเหมือนเดิม
มันจะมีหัวข้อเดี๋ยวผมขอตั้งหัวข้อว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันอะไรเงี้ยจะได้ไม่เคอะเขินผมก็จะได้รู้ว่าจะคุยเรื่องอะไรกันด้วย
อ่าฮะอ่าฮะ ครับ ดีครับดีครับ
แล้วก็
เละเทะเลยครับคุณอย่างนี้คุณเละเทะเลยนะครับไลฟ์แรกก็แดกซะแล้วนะครับ <laughs> อ้าวขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ44คน45คนทุกคอมเมนต์เลยที่เข้ามาพี่ป้อมกับพี่ปิ๊กขอบคุณมากๆแล้วก็วันนี้พี่เมย์มาขอบคุณพี่เมย์
ครับ ขอบคุณพี่เมย์ครับ
ขอบคุณครับ
ด้วย
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน
ครั้งหน้านะ
ใน EP ทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์จะมี EP เต็ม
ใช่ครับแล้วก็ไลฟ์ทุกวันพุธ
วันพุธโอเค
ใช่เจอกันวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ติดตามกันด้วยนะคร
กัดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคร
บ ขอบคุณครับสวัสดีคร
ับขอบคุณครับสวัสดีคร
สวัสดีคั
ั
บ
บ
รับ